สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นิดนึงสำหรับภาพนะคะวันนี้ที่เราจะนำมาเสนอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าสังเกตว่า ในคลิป short เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนมองเห็นเนาะเราก็เลยทำคลิปอันนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะสอบถามนะคะว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ ในช่วงวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบหก มกราคม ทางเพจของคนที่รักเจ้าคุณพระเนี่ยเขาก็ปล่อยภาพที่ เป็นผมยาวของเจ้าคุณพระออกมา แล้วก็ระบุว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพณเยอรมนี แล้วก็ นี่จำได้นะว่าไอ้ภาพที่มีการจุดเทียนเนี่ยมันเป็นในช่วงของกราดยิงหนองบัวลำพูอันนั้นน่ะโอเคไม่ใช่ นะอันนั้นเป็นภาพเก่าอันนี้เราทราบแล้วนะที่เขาใส่เป็น หมวกไหมพรมอันนั้นคือไม่ใช่แต่จะเป็นภาพนี้นะที่เห็นใส่ชุดขาวแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบสะพายกระเป๋าสีแดงนะคะแล้วก็พนมมือไหว้น่าจะเป็นสนทนากับพระหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุกเข่าอยู่แล้วก็อีกภาพหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะก็น่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผมยาวมากๆเลยแล้วก็เขาบอกว่าภาพนี้เนี่ยคือภาพล่าสุดเราก็จะระบุว่าตลอดเวลาที่ไม่ได้ออกสื่อเนี่ย ก็จะปฏิบัติอยู่ในแนวทางแบบที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ก็คือคอยสนับสนุนเกี่ยวกับพวกศาสนาพวกการศึกษา อะไรที่ผ่านมา มันเป็นลักษณะของการปิดทองหลังพระทำงานอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดเลยแต่ว่าบางคนก็อาจจะเชื่อนะบางคนก็อาจจะไม่เชื่อเพราะว่าเท่าที่เรานำเสนอมาเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่าจะมีสองฝักสองฝ่ายจริงๆมากกว่าสองฝักสองฝ่ายด้วยซ้ำเพราะว่า บางกลุ่มก็ยังคงชอบองค์โสมบางกลุ่มก็อาจจะชอบหม่อมเบนซ์นะคะบางกลุ่มก็อาจจะชอบศรีรัตน์แล้วก็ทั้งราชินีด้วยแล้วก็ทั้งเจ้าคุณพระด้วยก็คือเป็นก๊กเป็นเหล่ากันอันนี้เราเข้าใจนะเพราะว่าเราเห็นในความคิดเห็นเนี่ยก็จะแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายบางคนก็อาจจะยังมีแซะอยู่นะทั้งที่ว่าเราขอความร่วมมือแล้วเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ฝ่าย ตรงกันข้ามเนี่ยแน่นอนนะคะเขาคงจะไม่แฮปปี้กับการที่ได้เห็นอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ ให้ซอฟทุกคนนะคะก็คืออยู่ในขอบเขตของแต่ละคนจะรักใครชอบใครก็ชื่นชมไปแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะไปโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งหรือจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้อยกว่าอะไรแบบนี้เราเราเข้าใจแล้วก็อีกหลายๆคนก็จะยังยัง ยึดโยงอยู่กับความคิดเดิมๆนะคะที่ว่าต้องมีสนมหลายๆคนหรือว่า ผู้หญิง จะต้องได้รับการสถาปนาเท่าเทียมกันคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าในสมัยก่อนเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยก็คือเห็นไหมคะว่ามันก็จะมีลำดับของเขา คนที่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะก็จะได้รับการสถาปนาสูงสุดอย่างในเคสนี้เราก็พูดไปแล้วว่าถ้าตามหลักกฎหมายทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วได้รับความชอบธรรม ต้องยอมรับความเป็นจริงเพราะว่าเขาก็ได้รับการสถาปนาเป็นควีนเห็นไหมคะไม่งั้นคงจะไม่ได้ไปงานเปิดตัว grand opening ของทางกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามก็เห็นไหมว่าเป็นในสถานะของ King and Queen แล้วในลักษณะของ คนที่สองลำดับที่สองหรือว่าสนมเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับในปัจจุบันนี้อันนี้พูดกันแบบยุติธรรมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝ่ายของเจ้าคุณพระเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความชอบธรรมแต่ว่า ตามหลักสากลแล้วก็ตามกฎหมายที่จะต้องยอมรับจริงๆก็คือประมาณนี้ส่วนในเรื่องของความเคลื่อนไหวเนี่ยถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรอีกเราก็จะนำมาเสนอนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางเพจของคนที่รักเจ้าคุณพระเนี่ยเขาจะบอกก็คือ ภาพที่กำลังคุกเข่าแล้วก็ยกมือพนมไหว้เนี่ยเป็นภาพล่าสุดที่ประเทศเยอรมนีนะคะคุณเชื่อหรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะเราไม่ได้ปิดกั้นเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันส่วนหมวกไหมพรมนี่คือเป็นผมสั้นนะคะถ้าทุกคนเห็นใต้หมวกเนี่ยจะเป็นผมสั้นจะเป็นภาพเก่าส่วนผมยาวเนี่ยจะเป็นภาพใหม่คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้แล้วก็อย่าลืมนะคะอยู่ในขอบเขตเพราะว่าสาเหตุที่เราเน้นย้ำเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากให้ตีกันหลังจากผ่านวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือยังมีข่าวออกมาเป็นระลอกเลยนะคะว่ามีการรวบรวมข่าวสารว่าเขาได้ไปเฉลิมฉลองกันที่ไหนกันบ้างนะคะ มีบางคนมาสอบถามด้วยว่าที่อีสานไม่มีจัดหรอมีนะคะมีด้วยมีหลายจังหวัดเลยในภาคอีสานเหนือใต้ออกตกก็มีเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจค่ะก็มีไปทั่วภูมิภาคแหละเพราะว่านี่ก็เห็นเขายังรายงานออกมาเป็นระยะแล้วก็มีทั้งในต่างประเทศด้วยนะที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ที่เนปาลด้วย ก็ค่อนข้างที่อลังการงานสร้างนะคะเราถึงได้บอกว่ามันไม่ใหญ่แน่นะวิหรือว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่จริงหรือเพราะว่าในปีนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะอลังการงานสร้างแล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีตัวแทนของในหลวงด้วยนะไปทำพิธีอะไรต่างๆก็มันก็น่าแปลกใจหลายๆคนก็ลุ้นนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีการกลับมาของเจ้าคุณพระหรือเปล่าก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับทางฝ่ายของคนที่รักราชินีก็ได้เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เงียบหายก็ฝั่งนู้นก็อาจจะดีใจนะแต่ว่า ใน คลิปช็อตที่มี่ได้ นำเสนอเนี่ยจะเห็นเลยว่ากลุ่มคนที่รักเจ้าคุณพระเนี่ยเขาใช้คำราชาศัพท์ทุกอย่างเลยนะ เกี่ยวกับเจ้าคุณพระเนี่ยโอ้โหมี่ได้เห็นแล้วมี่ยังคิดเลยว่าฝ่ายคนที่รักราชินีเนี่ยเห็นคงจะไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเขาเคยพูดไปแล้วนะคะว่า บาทบริจาริกาเนี่ยคือวันที่จะใช้ภาษา ปกติเลยไม่สมควรที่จะใช้ คำราชาศัพท์นะคะเพราะว่ามันจะเป็นการเทียบเท่าหรือว่าตีเสมอหรือว่าไม่ประสงค์ดีหรือว่ากระด้างกระเดื่องต่อราชินีก็ได้อะไรแบบนี้นะ ก็ แล้วแต่นะวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ว่าเราแค่เป็นตัวกลางในการรวบรวมข่าวสารนำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะส่วนทุกคนเนี่ยทุกกลุ่มนะคะรักใครชอบใครก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้ะนะคะเราจะได้มีกำลังใจนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับฟังว่าโอเคทุกคนยังติดตามกันอยู่โอเคค่ะลากันไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ